อย่างน้องต้นข้าวเนี่ยก็เป็นอีกนักร้องรุ่นใหม่อีกหนึ่งท่าน
ครับ
หนึ่งคนที่เติบโตในแพลตฟอร์มใหม่ คือหมายความว่าแพลตฟอร์มใหม่ในการทำธุรกิจเพลงในตอนนี้แน่นอนว่าตัวสื่อที่เป็นโซเชียลมีเดียเนี่ยสำคัญมาก
เออ น่าสนใจ ครับครับ อืมสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ
แล้วสื่อ
สวัสดีครับพี่ยีนศิลาแลงครับผมเอกอัคคีครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับ
เออมาร้อนๆกับ Power Star นะฮะวันนี้เรามีเรื่องที่จะมานั่งสนทนากับพี่ยีน
<laughs>
เอ่อในฐานะที่ผมทำข่าวบันเทิงมาเห็นศิลปินดารามาเยอะแยะมากนะฮะ ตั้งแต่สยามบันเทิง ตั้งแต่สยามดารารายวัน
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกวงการมายาหรือวงการบันเทิงวงการเพลงเนี่ย สิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือเรื่องภูมิคุ้มกัน
ฮะ
วัคซีนที่จะทำให้เรายืนอยู่ในวงการนี้อย่างสง่างามแล้วสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้
ครับ
ให้มันตอบโจทย์ของแฟนเพลงที่คาดหวังเนี่ย คนหนึ่งที่ผมอยากจะคุยด้วยก็คือพี่ยีนนี่แหละ เออ พี่ยีนทำงานวงการเพลงมากี่ปีพี่
โอ้สามสิบกว่าปีครับ
สามสิบกว่าปี
ครับ
อยู่เบื้องหลังใครบ้างพอจะให้คนรุ่นใหม่รู้
โอ้เบื้องหลังก็ตั้งตั้งแต่สายป๊อปเลยถ้าลากกันยาวๆเลยนะพี่
ครับ
ตั้งแต่ผมทำงานที่บริษัทเมกะเฮดบริษัทในเครือ จี เอ็ม แกรมมี่เนี่ย
ครับ
ก็มีตั้งแต่ไบรโอนี่
อ่า
พี่เสือธนพล
ครับ
วงบางแก้วคุณบีน้ำทิพย์
อ๋อ
คุณลาวินต้า
ครับ
กลุ่มกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มเพลงป๊อปยุคนั้น
อ่า ครับ แล้วก็มาสายลูกทุ่ง
ครับ แล้วก็ก็มาอยู่สายลูกทุ่ง
อ่าเช่น
ครับสายลูกทุ่งที่แกรมมี่โกลด์ก็มาตั้งแต่คุณตะกแตนชลดาคุณพีเสดิร์ดคุณไผ่พงศธรคุณต่ายวรไทยแล้วเรียกว่าครบเลยในในกลุ่ม
ทั้งหมดแหละ ทั้งค่าย
ครับ ครับเรียกว่าครบทั้งค่าย
<laughs> ตอนนี้ก็มาเพื่อชีวิต เพื่อน
ครับสายเพื่อชีวิตก็ก็เยอะครับ
เพื่อนผมก็มาทำงานที่นี่อยู่เยอะครับ
ครับ
หลายคน หนึ่งในนั้นก็อาจารย์ไข่มารีวนา
ครับ
อ่าก็มาทำ
อาจารย์อาจารย์น่ารักครับอาจารย์ไก่น่ารัก
อ่าครับ เพลงที่ผมเขียนหลายเพลง
ครับ
อาจารย์ศิลาแลงก็เป็นคนดูแลให้กับอาจารย์ไข่
ครับ
นะครับ
ครับ
วัคซีนป้องกันตัวเองในวงการนี้
ฮะ
เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อผมมองว่าความซื่อสัตย์ต่อตัวเองสำคัญมาก
อืม
ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองเราเราทำงานบนความซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ตัวเองหมายความว่าเราไม่โกหกตัวเอง
ครับ
ไม่ทำร้ายตัวเองไม่ทำร้ายคนอื่น
อืม
การทำร้าย ตัวเองคนอื่นเนี่ยมันก็ไปไปในรูปแบบหลายอย่างทำร้ายโดยความไม่ซื่อตรงทำร้ายโดยคำพูดทำร้ายโดยจิตใจอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมมองว่าการทำงานไม่ว่าจะเป็นวงการเพลงหรือวงการอื่นแหละ
อืม ครับ
ก็หมายความว่าถ้าเราตั้งมั่นในความสุจริตชนสุจริตใจ
ครับ
แล้วก็พัฒนาการอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็สำคัญมากๆ
อืม ครับ
เพราะว่าการยืนระยะเนี่ยแน่นอนละยืนระยะต้องมีความความความรู้พื้นฐานที่ดีมีหัวจิตหัวใจที่ถือว่าเป็นคน
ครับ
คบได้คนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แล้วก็การพัฒนาเนี่ยก็ต้องไปต่อเนื่องกับกับ
อย่าหยุดนิ่ง
กับ โลกและเทคโนโลยีและสังคม
อืม ครับ
ที่มันเปลี่ยนไป
เพราะว่ามีศิลปินคนหนึ่งที่อาจารย์ยีนคงจะเห็นแหละเพราะอยู่ในวงการนี้นะน้องใหม่ที่ขึ้นมาแบบ
ครับ
มวยไร้ค่าย
อืมอืม
ต้นข้าวสุปรียาตาอุดม
อ๋อ ครับครับ
เด็กอายุสิบสามปีจากตลาดนัด
ครับ
ขึ้นมาเป็นนักร้องบนเวทีที่วิกแตกหลายๆที่เนี่ย
ครับ <laughs>
อาจารย์ยีนมองปรากฏการณ์อย่างนี้
อ่า อย่างน้องต้นข้าวเนี่ยก็เป็นอีก นักร้องรุ่นใหม่อีกหนึ่งท่าน
ครับ
หนึ่งคนที่เติบโตใน แพลตฟอร์มใหม่ คือหมายความว่าแพลตฟอร์มใหม่ในการทำธุรกิจเพลงในตอนนี้แน่นอนว่า
เออ น่าสนใจ ครับ ครับ
ตัวสื่อที่เป็นโซเชียลมีเดียเนี่ย สำคัญมาก แล้วสื่อที่เป็น
อืม
สื่อ หลัก ก็สำคัญมากๆ
ครับ
คือหมายความว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆค่าย
อืม
ที่เป็นค่ายที่เกิดใหม่
ครับ
ใช้อันนี้เป็นกลยุทธ์ในการเคลื่อนที่
อืม
สื่อหลักที่พี่เอกทำมาจนถึงปัจจุบัน
ฮะ ครับ
แล้วก็สื่อหลักที่มีในในสังคมสื่อเราเนี่ย
ฮะ
ก็ยังสำคัญ
อืม
เพราะว่าสื่อหลักเป็นตัวย้ำว่า คุณของจริงนะ
อื
ถึงได้ไปออกสื่อหลัก
ม ในความหมายของอาจารย์ยีนก็คือว่าสื่อหลักเป็นเหมือนสถาบัน
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมเป็นบ้านหลังใหญ่
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าตัวของสื่อโซเชียลมีเดีย
ครับ
มันก็เป็นเหมือนกระแสที่อาจจะหวือหวาหน่อย
หวือหวาหวือหวา
วูบวาบหน่อยแต่ถ้าคนใช้เป็น
ครับ ครับ
มันก็จะไปได้ไกล
ใช่ครับ
แล้วดราม่าที่มันเกิดขึ้นกับพวกเอ่อ ส่วนใหญ่ก็มาจากโซเชียลเนี่ย
ครับ
วิธีการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันในฐานะคนรุ่นเก่าที่เดินมานาน
อืม ครับ
ควรจะต้องทำยังไง
แน่นอนล่ะ ผมมองว่าอันดับแรกเลยคือตัวศิลปินเนี่ย
อ่า
ต้องเข้าใจบริบท
อ่า
กับกับสื่อโซเชียลที่เกิดขึ้นข้อมูลจริงไม่จริงอยู่ในโซเชียลเนี่ยมัน
ครับ อืม
มันตรวจสอบค่อนข้างยากมันไม่เหมือนสื่อหลัก สื่อหลักไม่สามารถเอาของไม่จริงไป
ครับครับ
on บนนั้นได้
อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ มันมีการระบบมาตรวจสอบมันมีการขั้นตอนเยอะมาก
มันมีขั้น อ่า
แต่สื่อโซเชียลเนี่ย แค่
ปลายนิ้ว
ปลายนิ้ว
อ่า
ก็สามารถพลิกโลกสร้างกระแสจริงไม่จริงไม่รู้ได้
อ่า ถ้าจิตไม่แข็งนิด
จิตไม่แข็งก็เป็นเรื่องเหมือนกัน
<laughs>
ผมมองว่าน้องน้องน้องเดินบนเส้นทางนี้
เออ ครับ
แน่นอนล่ะ
ครับ
น้องเป็นเด็กรุ่นใหม่
ครับ
เสียงดี
อ่า
มีคุณภาพ
ครับ
อนาคตไกล
ครับ
นะครับอายุยังน้อยแล้วก็ฐานแฟนคลับนี่ก็เยอะมาก
อืม อืม อืม
ครับ แรงถาโถมบนโซเชียลเนี่ย น้อง ต้องสติดีๆ ตั้งมั่นเราเป็นเราเป็นศิลปิน
อืม ครับ
แน่นอน เราจะซ้ายจะขวาแต่ละอย่างเนี่ย เราต้องค่อยๆ
ต้องระวัง
ต้องระวังครับก้าว
คนรอบข้าง
คนรอบข้างสำคัญมาก
ทีมงาน
สำคัญมาก
นี่คือเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กนะ
ใช่ครับใช่ครับผมเชื่อว่าตัวดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ย
อ่าต้องคุ้มครอง
ก็พอทราบข่าวแต่ไอ้เรื่องลึกขนาดไหนนี่ผมผมไม่ทราบได้แต่ผมพูดครับ
เรื่องนี้อาจารย์ยีนจะไม่ยุ่ง <laughs>
<laughs> แต่ว่าผมผมพูดเป็นกลางๆว่า
ครับ
ถ้าเราเป็นศิลปิน ในยุคนี้
ครับ
แล้วฐานแฟนคลับเราแน่นอนละเราต้องต้องรักษา สายสัมพันธ์กับฐานแฟนคลับ
อืม ครับ
แฟนคลับก็จะมี คนที่มุมซ้ายจัดมุมขวาจัดคนตรงกลางพอดีเพราะนั้นว่า
อ่า ครับ ก็หลากหลาย
ใช่ตอนนี้ การ ครองตนมากกว่าผมใช้ว่าการครองตนมากกว่า
โอ้ตรงนี้สำคัญนะครับตรงนี้สำคัญ
ครองตนในเส้นทางของคำว่าศิลปินเนี่ย
อ่า
หนึ่งละ พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม
สัมมาคารวะในวงการลูกทุ่งสำคัญมาก
ครับ
สำคัญมากๆเพราะว่าผมถือว่าเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของ
ของ
วงการเพลงลูกทุ่งเลย
อ่า
วงการเพลงลูกทุ่งเนี่ยจะให้เกียรติซึ่ง
กันและกัน
กันและกันมากๆไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คนทำงานตั้งแต่เบื้องหลังเลย
ครับ
คนที่ดูแลประกบศิลปินเอง นักดนตรีที่อยู่ข้างหลังศิลปิน
อืม ครับ
หรือว่าผู้จัดงานอะไรเงี้ยนักร้องลูกทุ่งถ้าถ้า พี่เอกก็พอจะเห็นอยู่ว่าเขารุ่นตั้งแต่รุ่นครูบาอาจารย์ที่เป็นศิลปินครูมาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ท่านก็จะประพฤติตัว
เป็นแบบอย่างอยู่แล้ว
เป็นแบบอย่างมาอยู่แล้วสัมมาคารวะนักร้องลูกทุ่งเราไปลามาไหว้
ครับ อืม
แล้วให้เกียรติ
ครับ
ความสุภาพนอบน้อมเนี่ยเป็นเป็นก็มันก็ฝังอยู่ในตัวของคนไทยอยู่แล้วผมว่าโดยโดยธรรมชาติ
แต่ก็ไม่จำเป็น เฉพาะแค่นักร้องน้องใหม่นะ
ครับ
นักร้องเก่าก็อย่าลืม ก็อย่าลืม
<laughs> ก็หมายความว่า ผมเข้าใจบริบทของแต่ละคน
นะบางทีอยู่นานแล้วชิน
หมายความว่า บางคน
<laughs>
บางคนพอถึง เลยเส้นเนี่ย
อ่า
ก็จะมีบ้างธรรมดาธรรมดาฮะเป็นเรื่องธรรมชาติ
อ่ามีบ้างครับ แต่ว่าก็นั่นแหละครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับที่ทำงานสร้างสรรค์นะครับและผมเชื่อว่า
ครับ ครับ
เป้าหมายที่สุดของคนที่ทำงานก็คือ
ครับ
ทำผลงานเพื่อแฟนเพลงของตัวเอง นะครับเราเป็นสื่อเราก็ต้องการนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์
ใช่ครับ
กับทุกคนที่เสพข่าว
ครับ
นะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะยืนยันเสมอไม่ว่าจะกับพี่ๆน้องๆในวงการข่าวหรือว่าวงการเพลงหรือวงการศิลปินอื่นก็คือว่า
ครับ ครับ ครับ
เราพูดความจริง
ครับ
นะครับแล้วก็ทำความจริงให้มันปรากฏ ตรงนี้มันก็จะไม่มีเรื่องของผลประโยชน์นอกผลประโยชน์ในที่จะทำให้เกิดอคติ
ครับ ครับ
นะครับและตรงนี้ผมว่าจะทำให้เราอยู่ในวงการเพลงหรือวงการ เอ่ออะไรก็ตามเนี่ยอย่างมีศิลปะในการใช้ชีวิตนะพี่
ครับครับ
นะครับขอบคุณพี่ยีนมากนะครับขอบคุณมาก
โอ้ขอบคุณพี่เอกและทีมงานมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับกับ Power Star